ปัจจุบันฟอร์มาลินถูกนำมาใช้ในการรักษาสภาพความสดของอาหาร ในผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์บางชนิด โดยเฉพาะอาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นปลา กุ้ง ปู ปลาหมึก ที่มีการเน่าเสียง่าย ฟอร์มาลินจะช่วยทำให้รักษาความสดของอาหารเหล่านี้ได้นานยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นการใช้งานที่ผิดประเภท เนื่องจากฟอร์มาลินเป็นสารเคมีที่มีพิษนั่นเองค่ะ หากรับประทานอาหารที่มีฟอร์มาลินเจือปนอยู่มาก จะทำให้เกิดอาการผิดปกติกับร่างกายได้ เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้ ปวดศีรษะ ปากแห้ง คอแห้ง หัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ รู้สึกแน่นหน้าอก รวมไปถึงอาการอ่อนเพลียเป็นต้นค่ะ ถ้าคุณสงสัยว่าอาหารที่บริโภคนั้นมีฟอร์มาลินเจือปนอยู่ในปริมาณที่มากเกินไปหรือไม่ วันนี้ทาง World Chemical มีวิธีทดสอบฟอร์มาลินในอาหารง่ายๆมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำอาหารหรือวัตถุดิบที่ต้องการทดสอบมาแช่น้ำ หลังจากนั้นนำน้ำที่แช่อาหารใส่ลงในขวดทดสอบหมายเลขหนึ่ง โดยใส่ในปริมาณหนึ่งส่วนสามของขวด ปิดฝาขวดเขย่าจนสารทดสอบในขวดละลายจนหมด ถ่ายของเหลวจากขวดหมายเลขหนึ่งลงในขวดหมายเลขสอง ปิดฝาขวดเขย่าเล็กน้อย จากนั้นถ่ายของเหลวจากขวดหมายเลขสองลงในขวดหมายเลขสาม รีบปิดฝาขวดแกว่งเบาๆให้ของเหลวเข้ากัน สังเกตสี ถ้าสีที่เกิดขึ้นเป็นสีชมพูจนถึงสีแดง แสดงว่าในน้ำที่เรานำมาทดสอบนั้นมีฟอร์มาลินเจือปนอยู่ค่ะ ซึ่งจากการทดสอบในครั้งนี้จะเห็นได้ว่า น้ำแช่ปลาหมึกที่เรานำมาทดสอบเปลี่ยนเป็นสีชมพู แสดงว่าปลาหมึกมีฟอร์มาลินเจือปนอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจชุดทดสอบฟอร์มาลินในอาหาร หนึ่ง กล่อง ทดสอบได้ หนึ่ง test สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ Worldchemical Far East ศูนย์รวมเคมีภัณฑ์ทุกชนิด ครบจบในที่เดียว